มันสิย่าง
สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับบรรยากาศยามแลง พากันกินข้าว
เอามันแห้ง เอามันไป
แม่
ยังอีก
<laughs>
มันสิแจงเอา
บ่ เอา
เดี๋ยวมันตี แต่บางทีก็แจงอะไรดีก็เลย
จำเจียว เคยไหมเนาะ
เอาหัวปลาให้มันแล้วก็เอามันไปเอาแบบนั้นไปกินทั้ง
กินข้าวครับพี่น้องครับนำกันเด้อ
นี่นะเอากันมันจ้าเอามัน
นั่งไกลๆเพื่อนคืออะไร
เอา
ประมาณจะขวางนี่ อีอายครับ
เคยไหมเนี่ย
เด็กก็ยังมีมารยาทนะ
เอามันหยอดอยู่นั่นละเอาไปมันหยอด
เคยไหมเนาะ
ฟังดีๆเด้อ เฮ็ดก็จะมีมารยาท
กินกันกินทีละปันนี้ยันดันบ่ยันบ่อิ่ม จำทีละหน่อยๆ
ถึงรถถึงสอด
ยันมันมา เป็นคนกินโป่งบ่
อ่า
ยันมันมาเป็นคนกินโป่ง
นั่น
กินญี่ปุ่น
กินข้าวโป่ง
ยำปรุง
กินญี่ปุ่น
มื้อสุดท้ายเด้มื้อนี้เอ้าอ๋อ สุดท้ายปิดจบตลอด
มีอยู่แต่ มีของน้ำอยู่แต่
ของน้ำ ของน้ำมันมีไหม
เขาเงี้ยก้อน
ฮะ ยังก้อนจะเตรียมมาแล้ว <laughs> ข่อยไปมาแล้วข่อยไปมาแล้ว
มันบ่ให้เขาแล้ว มันบ่ให้เขาแล้ววางสิจ้า
มีต้มไก่ฉีก
ผู้บ่าวให้คือบ่กินได้เนี่ย แซ่บบ่
แบบ
แซ่บเนาะ
ก็จะมาอยู่
อืม นั่นแหละสิ่งที่มันต้องการ อืม
กินข้าวครับพี่น้องครับแม่งคือขายมันตั้งแต่ทายจะคลิปอยู่มื้อ
มันยังก่อนดิ
คลิปนี้คลิปแรก
กูบ่นอน
โอ้เดี๋ยวยังกินเนาะทั้งบุญเนาะพระเอกเนาะที่พระเอกอ่ะ ยังกินเนาะไม่เห็นตาหนาบ้างพระเอก เด้อ จะกินหลายเลยเด้อสุดแตกเลยเด้อสุดเขียวน่ะ หวานหวานซาลอนตัวนึง หวานหวานซาลอนครับพี่น้องครับเจ้าของร้าน กาแฟชานมหลังเวที <laughs> โอ้ย โอ้ยเจ้าเต้
จิบสั่นจิบสั่นจิบสั่น
โอ้ยเนาะ เป็นหวานครับเจ้าของร้านกาแฟ ใหญ่เราหลายเจ้าของร้านบอกว่าเราบ่มีกันชนหนา <laughs> สนาแล้วบ่มี
อุ้ยคนหมอย
โอ้ย เนาะ
พี่น้องคนหมอยอ่ะ
ลงเต้น อืม
เฮ้ยมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกไอ้
คนมอยรู้เรื่องไหม AI คนมอย คนหมอยคล้ายๆคล้ายๆคนอ้อยแหละพี่น้อง คล้ายๆคนอ้อย AI ฟังรู้เรื่องอะ
อืม
เอ้ย
มันฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
เออ
มา
อีหลี
ไปครับพี่น้อง ไปได้กวางเนาะ ยังไม่ตั้งเคยไหมเนี่ย อายอ่ะ อายอยู่ดิอยากอยู่ดิอยากอยู่ดิแม่
อืมเอา
อยากอาย แม่ใจใส่ก่อนดิ เดี๋ยว
มันก็สิงูอยู่ตัวเจ้ไงแล้ว
เออเออ
แต่เด็กก็จำยังไม่ได้จำหน่อยๆนิดๆน้อยๆเอามา
ถึงแน่พอถึงแน่ไหม
เอา มันสิน้ำหนาว่าบางนี่มันกินปมบ่ พอหลวงพ่อเท่า หน้าเท่า
เออ อืม
อ๋อคือว่าตั้งท้ายคลิป
มันสองรอบ
อืม
แซ่บ
มื้อนี้คืนสุดท้ายครับพี่น้องครับ
เสือมา
เมื่อวันแรกปฐมเมื่อวานนี้
เสือมานั่งกินกินไปกินมา
เมื่อคืนนี้ระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยคืนสุดท้ายงาน
50 บาทเลย
อยู่ที่อำเภอรัตนบุรีงาน เฮ็ดศาลาปะเ
แซ่บ อ้าวกูกินยังไงไว้หมูเจ้า
พิ่นสร้างศาลาครับ
ได้บางหลายเนาะ
เมื่อคืนเสียงแหบคักเลยเมื่อคืน
ทำไมแม่พาไปสอนเนี่ย กูไปยำแมงกีเตาเดือนสุดท้ายกูเสียงแหบกูเลยก็ไปยำอีกเลย
<laughs>
ม่วนมาสั่นมันได้แต่ละหลายตัวกับพากันโห่เนาะ
อืมอยู่ไสแม่
บอกไม่ทำไมจะหลายปีแล้ว
โอ้เดี๋ยว
ตอนนั้นมันรับงานหลายเด้
อ๋อ
งานดอกเพลงรถแห่รถหยัง
ไอ้ยังไม่อยู่ซั่น
บัดนี้เป็นยำแมงกีเตานี่ล่ะ
อืม
เสียงแหบเลยเศร้าไปแล้วก็ไปเยอะเกี่ยว เจ้าเป็นน้ำอีหยัง เสียงแหบแบบร้องเพลงบ่ได้เลยแหม
อืม
ค่าแดดเด้
กินอันนี้อยู่บ่
ฮะ
กินแมงนี่เหรอ
บ่ได้กินก็ไปสอนซื่อๆยามกลางเว็น
โอ้ไปสอน
ยามมื้อแลงมีงานไกลบ้านน่ะนะ ยามกลางเว็นไปสอนยามมื้อแลงมีงานไกลบ้านนั่นบ่
โอ้ เขาเลยเสียงแหบ
ไปร้องเพลงอยู่ในเสียงบ่ออกจักหน่อย
เอ้าไปหยังบ่ได้นอน
แล้วบ่ไปแล้วบ่สอนให้จักเที่ยเลย
บ่เกี่ยวเนาะว่าบ่ได้พักผ่อนเนาะก็ว่าได้นอนก็ได้นอนอยู่
แม่นก็คือก็ คันร้องเพลงนำบ้านเฮามันก็มันบ่ได้มันคือหมอลำใหญ่ ร้องแต่
เดี๋ยว
เก่งๆก็ตี 1ตี 2
อืม
มันก็นอน
มันคือแหบว่ะ
ยังว่าก็ยังแหบ
มันผิดคู่ผิดค่ายบ่
ไปกินแม่งกี่เตา เข้าไปเลยบ่ไป
บ่ไปแกกินบ่บัดนี้
กินตอนนี้ก็ของซื้อมากิน
อืม โอ้ยเดี๋ยว แนวผาดหัวเราบัดนี้ ขนหัวลุกมาก เกี่ยวกับแมงจีเต่า <laughs> พี่น้องครับโอ้บ่เป็นตาเสียก็เป็นตาเสียเนาะพี่น้องไปสอนพะนะ
อืม
เสียงแหบเสียงบ่มีเลยพะนะพี่น้อง
อืม
ขนาดพักผ่อนเต็มที่เดะนี่แม่ลุงว่า ข้อยบ่ไปสอนนี่กันล่ะ
ไม่ได้ไข่เด้
ซื้อกินเอา
ไม่ได้ไข่บ่ได้หยังเด้
อืม
แต่ว่าเสียงแหบเลยแม่กลับมา
นี่ไปสอนนะ แกะปีกเว้ย
เออ บ่ได้กินตอนเด็ก
เนี่ยพี่น้อง แม่ แม่ เอาไปดับผม <laughs> น่ากมากว่าขนลุกมาก <laughs> พี่น้องครับ
แต่ว่าคอนเทนต์
มันผิดคู่ผิดค่ายเราสิได้บุ เราไปสอนเสียงเราบ่มีเลยพะนะ สิแม่นว่าเนาะ
ก็หลายปีแล้ว
อืม แต่เป็นสาวติ อันนี้ก็เป็นสาวว่าท่านเฒ่าดิล่ะ
เจ้าหน้าเจ้าหลัง
<laughs> อ้าว
เจ้ายุ่งเจ้าไง
พี่น้องครับกินข้าวกันต่อได้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ มื้อนี้น่าจะได้คลิปเดียว